นมาฝากทำไมต้องไลฟ์สดเพราะว่า ถ่ายทอดสดจริงๆเห็ด 25 กรกฎาคม 2564 อร่อยถูกใจกับเห็ดโคนสด เห็ดโคนสดสดเห็ดโคนจากผลผลิตจากธรรมชาติสดจริงสดจริง บ้านโยมบึ้งเนาะกลางเมืองโคราชตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชสีมา ก็ เห็ดโคนพันดอกใหญ่งอกขึ้นมาเองด้วยเหตุผลโน่นนี่นั่น ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ต้นนี้รอดจากไก่ข้างบ้าน ไก่ข้างบ้านมีอยู่3เล้ารอดจากไก่เขี่ยมาได้